อ่อนๆค่ะ ลองชิมดูว่าจะอร่อยหรือเปล่าใช่ไหมคะ มาค่ะทานข้าวโพดด้วยกันนะคะ หวาน ข้าวโพดอ่อนๆค่ะ ลองชิมดูว่าจะอร่อยหรือเปล่าใช่ไหมคะ ทานแล้วกันค่ะ ท้ายฟันเลยนะคะ เหนื่อยมาก ฝักเดียวก็จะไม่หมด ฝักเดียวก็คงอิ่มแล้ว ฝักใหญ่เนาะ พอดีเลยค่ะพอดีกินเนาะ ทานด้วยกันนะคะ ฝักเดียวก็จะไม่หมด อร่อยครับ มาค่ะทานข้าวโพดด้วยกันนะคะ หวาน ข้าวโพดอ่อนๆค่ะ ลองชิมดูว่าจะอร่อยหรือเปล่าใช่ไหมคะ ทานแล้วกันค่ะ ฝักเดียวก็จะไม่หมด ฝักเดียวก็จะไม่หมด อร่อยครับ ฝักเดียวก็จะไม่หมด ท้ายฟันเลยนะคะ เหนื่อยมาก เหนื่อยค่ะ พอดีเลยค่ะพอดีกินเนาะ ทานด้วยกันนะคะ อร่อยค่ะ หวาน แล้วก็ข้าวโพด ยังไม่แก่นะอ่อนพอดีเลย มาค่ะทานข้าวโพดด้วยกันนะคะ หวาน ข้าวโพดอ่อนๆค่ะ ลองชิมดูว่าจะอร่อยหรือเปล่าใช่ไหมคะ ทานแล้วกันค่ะ ฝักเดียวก็คงอิ่มแล้ว ฝักใหญ่เนาะ มาค่ะทานข้าวโพดด้วยกันนะคะ หวาน ข้าวโพดอ่อนๆค่ะค่ะลองชิมดูว่าจะอร่อยหรือเปล่าใช่ไหมคะ อร่อยค่ะ อร่อยค่ะ ทานด้วยกัน ฝักเดียวก็อิ่มแล้วค่ะ อร่อยค่ะ หวาน แล้วก็ข้าวโพด ยังไม่แก่นะอ่อนพอดีเลย อร่อยค่ะ ฝักเดียวก็คงอิ่มแล้ว ฝักใหญ่เนาะ อร่อยค่ะ หวาน แล้วก็ข้าวโพด ยังไม่แก่นะอ่อนพอดีเลย อร่อยค่ะ พอดีเลยค่ะพอดีกินเนาะ ทานด้วยกันนะคะ อร่อยค่ะ หวานมากค่ะ อร่อยค่ะ หวาน แล้วก็ข้าวโพด ยังไม่แก่นะอ่อนพอดีเลย อร่อยค่ะ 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 เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะขออนุญาตทานต่อค่ะ ไปท่านตัวนั้นกันเนาะ ทานด้วยกัน ตักเดียวก็อิ่มแล้วค่ะ ตักเดียวก็จะไม่หมด เจอใหม่คลิปหน้าค่ะขออนุญาตทานต่อค่ะ อร่อยครับ เจอใหม่คลิปหน้าค่ะขออนุญาตทานต่อค่ะ ตักเดียวก็จะไม่หมด ทานแล้วกันค่ะ ทานแล้วกันค่ะ ตักเดียวก็คงอิ่มแล้ว ตักใหญ่เนาะ ทานแล้วกันค่ะ ตักเดียวก็คงอิ่มแล้ว ตักใหญ่เนาะ ไปท่านตัวนั้นกันเนาะ อร่อยครับ ตักเดียวก็จะไม่หมด ไปท่านตัวนั้นกันเนาะ พอดีเลยค่ะพอดีกินเนาะ ทานด้วยกันนะคะ พอดีเลยค่ะพอดีกินเนาะ ทานด้วยกันนะคะ อร่อยค่ะ พอดีเลยค่ะพอดีกินเนาะ ทานด้วยกันนะคะ เจอใหม่คลิปหน้าค่ะขออนุญาตทานต่อค่ะ แต่ท่านสุดนั่นจะเนาะ พอดี